โอเค เรามาดูว่า พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยเวลามันแข้งแตกเนี่ยนะครับ มันแตกอีท่าไหน คือทีนี้เรามาดู ลูกสูบเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างคันเนี้ยเขาแข้งแตกเนี่ยนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยที่มันไปไปตีข้างในพังหมดเนี่ยแข้งแตกเนี่ยเพราะว่านะครับ อันดับแรกเขาไปทำกำลังอัดมาแล้วลูกสูบมันขึ้นมาแล้วมันกระแทกกับวาล์วนะครับ กระแทกกระแทกกระแทกไปเรื่อยๆ จนลูกสูบตรงตัวใส่สลักเนี่ยมันแตกมันหักนะครับ แล้วเครื่องเนี่ยมันหมุนเดินหน้าอย่างนี้นะครับ หมุนเดินหน้าอย่างนี้มันก็ลากลงไปข้างล่างปุ๊บ แล้วก้านมันก็เลย หลุดลงไปพอหลุดลงไปเสร็จมันหมุนกำลังกลับมาปั๊บนี่ไง มันก็ เกิดการ บัมสกามกันอยู่ด้านในตับเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะคว้านคว้านแข้งให้เราเอง <laughs> อัตโนมัติ นะครับผมนะฮะก็ระวังด้วยนะครับ เวลาทำรถนะครับลูกระยะห่างลูกส่งลูกสูบอะไรพวกนี้นะครับ ลูกสูบกับวาล์วเนี่ยนะครับ อย่ามองข้าม